สวัสดีนะครับวันนี้นะครับร้าน JS เจริญยนต์มี Honda Dream คุรุสภา แท้เลยนะครับคันนี้เป็นสีขาวแท้เลยนะครับสีเดิมโรงงาน นะครับเอกสารทะเบียนครบพร้อมชุดโอนภาษีเต็มไม่ขาดต่อนะครับก็ราคาพิเศษวันนี้นะครับ 24,500 นะครับ ราคาเนี้ยผมรวมส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับมัดจำผมแค่พิเศษเลย 1,500 บาทที่เหลือนี่เก็บปลายทางได้เลยนะครับก็เดี๋ยวพาชมรอบคันรถคันนี้สีเดิมโรงงาน แท้นะครับยางหน้าหลังเนี่ยของใหม่เครื่องดีมากนะครับ100 ซีซี นะครับผมคันสตาร์ทคันเกียร์ไม่มีเชื่อมนะครับผมนี่ผมได้ซื้อโดยตรงกับเจ้าของเลยนะครับระบบไฟติดครบทุกจุด นะครับผม เนี่ยสีเดิมๆแห้งๆนะครับ แจ่มๆนี่โลโก้เดิมแท้นะนี่โลโก้เดิมแท้ก็เดี๋ยวลองทดสอบระบบไฟก่อน นี่นะครับไฟเลี้ยวนะครับผม นี่นะ ไฟเลี้ยว ติดครบทุกจุดนะครับ แต่ก็ดังนะ ต้องสตาร์ทเครื่อง แล้วก็ไฟเลี้ยวด้านขวา นี่ไฟสถานะขึ้นหมดทุกจุดนะครับผม เครื่องดีนะครับไม่มีดังไม่มีควัน เดี๋ยวรอไฟนี้หลอดไฟเลี้ยวท้ายเดี๋ยวเช็คให้นะครับ นี่นะครับ อะไหล่แท้เดิมโรงงานครบ นี่ อ๋อมันต้องรอโหลดไฟนะครับแล้วก็ไฟเบรกมือ นี่นะครับเบรกเท้านะครับ นี่ใช้ได้หมดนะครับก็เดี๋ยวพาชมใต้เบาะ กุญแจดอกเดียวนะครับทั้งคัน นี่แห้งๆนะครับ โอ้โหฝาถังน้ำมันใสมากถังน้ำมันใสมากนะครับ รถแท้เดิมโรงงาน นี่เนมเพจสติกเกอร์เดิมนี่ แห้งๆเดิมๆยางหน้าหลังใหม่ นะครับคันนี้พิเศษก็ 24,500 นะครับมัดจำผมแค่ 1,500 นะครับที่เหลือเก็บปลายทางนะครับเต็มจำนวนนะครับก็จบที่ราคา 24,500 เนี่ย รวมส่งให้เลยนะครับคุณก็ได้รถสภาพนี้ไปใช้เลยนะครับเอกสารผมรับประกันการโอนให้30 วันนะครับลูกค้าซื้อไปแล้วโอนไม่ได้รับคืนเต็มจำนวนนะครับ นี่ ก็เดี๋ยวลองทดสอบระบบเครื่องยนต์ เครื่องดีนะครับไม่ดังไม่ควัน เงียบๆ คลัตช์เกียร์เข้าปกติ ระบบไฟ นี่ไฟสูงต่ำไฟหรี่อะไรใช้ได้หมดนะ นี่ไฟหรี่ ไฟแล้วก็สูงต่ำ ใช้ได้หมด เครื่องดีมากคันนี้ เนี่ย name plate เดิมยังอยู่ครบเลย เนี่ย แล้วก็เนี่ย สีเดิม เครื่องนิ่งๆ 20,000 กว่าบาท นี่ครับไฟท้ายไฟหน้าอะไรติดครบ เข็มไมล์ขึ้นหมด ความเร็วน้ำมัน ไฟสถานะสูงต่ำ ใช้ได้หมด